เห็นสีตัวเครื่องแล้วต้องบอกว่าสวยจนเลือกไม่ถูกนะครับกับ V40 Series ของ vivo ทั้งสี Peach สี Purple แล้วก็สี Silver นะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่สีสวยกว่าตัวเครื่องแน่นอน นั่นก็คือสีภาพจากกล้อง ZEISS ของทาง vivo V40 Series นะครับ รอบนี้อัปเกรดมาทั้ง V40 5G แล้วก็ V40 Pro 5G ด้วย สบายดีทุกคนนะครับพัดรอยแซนนะครับ เราอยู่กับมือถือตัวใหม่จาก vivo ครับมาในตระกูลของ V Series นั่นก็คือ V40 นั่นเอง ก่อนหน้านี้ครับทั้ง V29 V30 เนี่ยหลายๆคนก็โหชอบภาพจาก vivo มากๆ ทั้งเรื่องของโทนสีหรือโหมด Portrait นะครับ การถ่ายผิวคนนะครับหน้าเนี่ยโหถ่ายปุ๊บจึ้งมากหน้าเด้งและพร้อมแชร์ได้เลยนะครับ มาถึงคิวของ V40 นะครับตัวใหม่ล่าสุด อันนี้คือเพิ่มความจึ้งไปอีก เพราะว่ารอบนี้นะครับได้ทาง ZEISS มาช่วยปรับจูนเรื่องของโทนสีของภาพ เหมือนกับ X Series เลยนะครับทั้งกล้องหลังกล้องหน้า และในทุกเลนส์ครับจะได้โทนสีภาพแบบเดียวกัน ซึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับอย่างแรกก็คือตัวของ ZEISS Multifocal Portrait ครับก็คือในโหมด Portrait เนี่ยสามารถเลือกใช้นะครับชุดเลนส์ได้ตั้งแต่ระยะ 24 มม นะครับถ่ายภาพในเชิง Travel นะครับท่องเที่ยวหรือว่า Creative ก็ได้นะครับที่ระยะ 35 มม ก็จะเป็นการถ่ายภาพอันนี้คือกึ่ง Portrait ได้แล้วนะครับเก็บบรรยากาศโดยรวม และก็ที่ระยะ 50 มม ครับเป็นระยะที่เหมาะกับการถ่าย Portrait เลยเรียกว่าแบบครึ่งตัวนะครับเน้นละลายฉากหลัง เรียกว่าแค่รุ่นมาตรฐานของ V40 นะครับอันนี้ก็จัดเต็มให้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากขยับขึ้นไปอีก อยากถ่าย Portrait ที่ระยะไกลขึ้น อยากมีเลนส์ tele เข้ามาเสริมนะครับ อันนี้คงต้องขยับมาเป็นตัวของ V40 Pro 5G นะครับ มีชุดเลนส์ tele เพิ่มเข้ามา แน่นอนว่าเป็น ZEISS ด้วยนะครับทำให้สามารถถ่าย Portrait ที่ระยะไกลขึ้น อย่าง 85 มม นะครับ ก็จะเป็น Portrait ที่ close up ขึ้นอีก อาจจะเป็นช่วงระดับหน้าอกขึ้นไปนะครับ เป็น chest level หรือถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 100 มม ก็เน้นสื่ออารมณ์จากใบหน้าครับ เป็นแบบ Headshot Portrait ครับ ในช่วงแรกไงเดี๋ยวขอโฟกัสที่ตัวของ vivo V40 5G กันก่อนนะครับ เพราะจริงแค่รุ่นมาตรฐานตัวนี้ ก็ได้ทั้งสเปคนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ชุดกล้องซอฟต์แวร์มาระดับที่แบบได้ZEISS มาช่วยปรับจูนให้นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของตัวชิปเซ็ตนะครับ อันนี้ได้เป็น Snapdragon 7 Gen 3 ด้วยนะครับ มาพร้อมกับ panel จอ AMOLED นะครับ 6.78 นิ้ว refresh rate 120 Hz ความสว่างสูงสุด 4,500 nit นะครับผม โดยตัวหน้าจอก็เป็นลักษณะ Dual Curve นะครับ คือโค้งทั้ง 2 ด้านนะครับ แล้วก็ฝาหลังก็โค้งด้วย ก็ประกบเข้าหากับเฟรมโลหะตรงกลาง จากด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ก็เห็นว่าโมดูลกล้องเนี่ยเลือกใช้เป็นเซ็นเซอร์ 50 ล้านพิกเซลทั้ง 2 ตัวนะครับ คือส่วนเซ็นเซอร์หลักก็จะเป็น GNJ ส่วนตัว Ultra Wide ได้ใช้เป็นเซ็นเซอร์ JN1 นะครับ เช่นเดียวกับตัวกล้องหน้าเซลฟี่ก็เป็น JN1 เช่นเดียวกัน 50 ล้านพิกเซล และที่เป็น signature ของ vivo V Series ครับ นั่นก็คือตัววงแหวน Aura Light นะครับ รอบนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาสว่างกว่าเดิมอีก 33%นะครับ โดยยังมีโหมด auto ครับ เลือกปรับลักษณะของ White Balance นะครับของดวงไฟให้เหมาะกับสถานการณ์หรือสภาพแสงที่เราถ่ายภาพได้ หรือจะเลือกปรับนะครับโทนจะเป็น warm tone หรือว่า cool tone เองจากหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัว Aura Light ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์กล้องนะครับ ใครเคยใช้ vivo X Series อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกับการใช้งานตัวของ ZEISS นะครับที่เวลาเราถ่ายภาพ Portrait มา สามารถจะเลือกลักษณะของตัว bokeh ฉากหลังได้นะครับ Planar Biota นะครับมีให้เลือกหลายรูปแบบแน่นอนว่าตัวของ V Series รอบนี้พอได้ ZEISS มานะครับก็ทำให้สามารถเลือกใช้งานตัว Filter Portrait นะครับแบบ ZEISS ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็สามารถจะเลือกปรับตัวฟิลเตอร์นะครับลักษณะของ bokeh จากหน้าจอได้เลย ส่วนระยะของ depth นะครับหรือว่าการเบลอฉากหลังเนี่ยก็แสดงผลแบบเรียลไทม์นะครับก็คือเราเลือกปรับถ้า F กว้างหน่อยนะครับ 2.8 อะไรพวกนี้ก็เห็นว่าฉากหลังจะเบลอมากนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะแบบเก็บรายละเอียดเอาไว้หน่อยนึงนะครับเพิ่มธรรมชาติอาจจะลองปรับ F ขึ้นมานะครับ 3.6 4 อะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เราสะดวก ส่วนการใช้งานร่วมกับตัว Aura Light นะครับรอบนี้มีการเพิ่มความสามารถและก็มันฉลาดกว่าเดิมครับคือเราเคยนำหลาย ๆ ครั้งนะครับว่าจะบอกว่าห้ามก็ได้นะครับคือห้ามจ้องไปที่ดวงไฟหรือว่าตัวของ Aura Light ตรงๆ เพราะมันสว่างจ้ามากๆ คือมันช่วยเติมแสง fill หน้าให้เราแบบเนียน glow ได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังอย่ามองมันตรงๆ มาคราวนี้นะครับตัว Aura Light เนี่ยก็จะมีการปรับอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นลักษณะเหมือนกับ close up หรือใกล้วัตถุเนี่ยตัวไฟมันจะลดความสว่างความจ้า แต่เพิ่มความนวลเข้ามาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราถ่าย object ไกลหน่อยนะครับ อันนี้ตัวไฟ Aura Light ก็พยายามเร่งความสว่างขึ้นมาให้เต็มที่ เพื่อจะได้ช่วยเพิ่มแสงนะครับให้กับภาพถ่ายได้ แถมเรายังสามารถใช้งานตัวไฟ Aura Light ครับในการถ่ายภาพ Portrait นะครับในสภาพแสงปกติหรือเวลากลางวันได้ด้วย เพราะมันสว่างพอนะครับที่จะเติมแสงเข้ามาให้กับเวลาถ่ายภาพได้ โดยทำงานร่วมกับตัวของอัลกอริทึมนะครับ AI 3D Studio นะครับพอถ่ายออกมาแล้วก็เห็นว่าตอนที่เปิด Aura Light ช่วยด้วยเนี่ยหน้ามันสว่างเนียนกว่าตอนที่เราไม่ได้เปิด ส่วนใครที่เป็นสายวิดีโอนะครับอาจจะแบบว่าเอ๊ะแบบนี้ตัวพวกโหมด Portrait ตัว ZEISS Bokeh เนี่ยมันจะมีเฉพาะภาพถ่ายหรือเปล่านะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้งานร่วมกับโหมดวิดีโอได้ด้วยนะครับถ้าเราเข้ามาที่โหมดถ่ายวิดีโอของ vivo V40 นะครับอันนี้สามารถจะเลือกนะครับใช้งานตัวของ ZEISS Bokeh นะครับในการถ่ายวิดีโอแล้วติด bokeh ได้โดยสามารถจะเพิ่มเรื่องของรูรับแสงหรือว่าลักษณะของ depth ได้นะครับว่าต้องการให้มันเบลอมากเบลอน้อยยังไงครับก็สามารถเลือกปรับได้เลยแต่ถ้าเกิดเราเลือกเปิด ZEISS Portrait นะครับความละเอียดวิดีโอจะถูกปรับลงมาเป็น Full HD 24 เฟรมนะครับโดยความละเอียดสูงสุดของโหมดวิดีโอนะครับจะเป็นกล้องหลังหรือกล้องหน้าก็ตามครับอยู่ที่ 4K 30 เฟรมนะครับ นอกจากตัวของ Video Portrait นะครับเรายังสามารถจะเลือกเปิดใช้งาน LUT นะครับหรือว่าตัวของ Lookup Table นะครับในการปรับจูนสีของภาพในวิดีโอของเรานะครับเหมือนกับเวลาเขาไปถ่ายหนังถ่ายอะไรกันเนี่ยเขาอาจจะเลือกปรับจูนสีให้เหมาะกับซีนหรือสภาพที่ต้องการจะสื่อ ส่วนโหมดพิเศษของตัวกล้องนะครับก็จะมีตั้งแต่โหมดหนังสั้นความละเอียดสูงครับพาโนรามา time lapse slow-mo โหมดถ่ายดวงดาวพวก Starry Night อะไรแบบนี้ครับแต่ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะอาจจะถ่ายยากนิดนึงนะครับเมฆเยอะโหมด Pro โหมด Snapshot นะครับแล้วก็มุมมองคู่อันนี้เป็นโหมดพิเศษของตัวกล้องของ vivo V40 Series เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างภาพถ่ายจากหลายๆซีนที่แบบลองรวบรวมมาให้ลองไล่ดูกันนะครับว่าที่ระยะเลนส์นะครับแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยได้ภาพออกมาโทนไหนสไตล์ไหนบ้าง ซึ่งถ้าเกิดจะเทียบเรื่องของกล้องถ่ายภาพกับรุ่น Pro นะครับ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างครับ เพราะว่าตัวกล้องของ V40 Pro 5G นะครับ อันนี้กล้องหน้ากับกล้อง Ultra Wide เนี่ย JN1 เหมือนกันนะครับ 50 ล้านพิกเซล แต่ตัวกล้องหลักได้เป็น Sony IMX นะครับ 921 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ตัวของ Telephoto นะครับ ระยะ 2 เท่าเป็น Sony IMX 816 V40 Pro 5G นะครับ ก็ยังมีการใส่ตัวของ Camera Bionic Spectrum เข้ามานะครับ เพื่อช่วยในการประมวลผลภาพถ่ายนะครับ โดยเฉพาะลักษณะของการถ่าย Portrait ถ่ายบุคคล โดยอัลกอริทึมตรงนี้ของ vivo นะครับ จะเข้ามาเสริมเรื่องของความคมชัดของภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็เรื่องของการเก็บสีที่เป็นธรรมชาติ และก็แม่นยำมากขึ้นด้วยจะลองเทียบเรื่องของภาพถ่ายนะครับ โทนสีแล้วก็เรื่องของมิติซีนโทนต่างๆ ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเทียบตัว Pro กับรุ่น V40 5G แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ และก็จะเสริมภาพในระยะ telephoto นะครับที่นี้คือต้องบอกว่า 40 Pro เนี่ยมีเลนส์ tele มาให้ ก็เลยจะมีระยะของการถ่าย portrait ที่ไกลไปอีกนะครับ ระยะ 85 มม 100 มม นี่จะมีให้เลือกจากตัวกล้องเลย เรื่องของความเร็วลื่นไหลนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลกันเพราะว่านี่คือ Snap 7 Gen 3 นะครับสำหรับตัวของ vivo V40 5G มาพร้อมกับ RAM 12 GB ที่สามารถใช้ตัว Virtual Memory นะครับตีบวกเพิ่มได้อีก 12 GB นะครับโดยความจำก็เริ่มต้นที่ 256 นะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็น 512 ด้วย ส่วนตัวระบบปฏิบัติการนะครับ อันนี้ยังเป็น Funtouch OS นะครับผมเป็นเวอร์ชัน14 พร้อมกับ Android 14 นะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นะครับ ตัวเครื่องอันนี้ก็พวก Multi Window แบ่งหน้าจอทำหน้าต่างลอยก็เป็นมาตรฐานของ Android 14 อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัวหน้าจอ Funtouch หลักนะครับ มันก็จะมีตัวของด้านข้างเหมือนกันครับ ปัดออกมาแล้วก็จะมีพวก shortcut เรียกว่าถ้าเรามีแอปไหนที่ใช้งานบ่อยๆครับ ก็สามารถจะเลือกเอามาเพิ่มที่แถบด้านข้างได้ ก็อาจจะมีเรื่องของพวกโหมดเกม Ultra Game Mode อันนี้ vivo ก็มีให้สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ เกมไหนรองรับก็จะมีขึ้นมาให้เลือกเลย แล้วก็สามารถจะเลือกปรับจูนทำในเรื่องของพวกประสิทธิภาพ CPU การปิดพวกการแจ้งเตือนต่างๆ หรือจะเลือกปรับตั้งค่าอื่นในตัวเกมก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งในระหว่างการเล่นเกมก็จะมีตัว sidebar ด้านข้างครับที่สามารถจะเรียกขึ้นมาได้นะครับในการที่จะปรับจูนเรื่องของการเล่นเกมนะครับต้องการให้มีการเปิดโทโบเร่งประสิทธิภาพของ CPU แบบเต็มที่เลยหรือเปล่า หรือว่าจะเลือกเน้นแบบเล่นยาวๆนานๆนะครับไม่ต้องรีดแบตจนเกินไป ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าใครลองฟังเสียงดีๆนะครับตอนที่เราเล่นเกมให้ดูเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันเหมือนกับมีมิติมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่ารอบนี้นะครับ vivo V Series ได้ลำโพงคู่สเตอริโอนะครับเป็นครั้งแรกเลยด้วย
Dimensions all alone. No, I'll find you in my
และไม่ได้หมดแค่นั้นนะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐาน IP rating นะครับคือ IP68 จะทำหล่นตกน้ำลงไปก็ยังสามารถหยิบกลับขึ้นมา แล้วก็ใช้งานต่อได้ ส่วนตัวแบตเตอรี่นะครับความจุ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับมาพร้อมกับ Blue Volt นะครับชาร์จไวถึง 80 วัตต์ คราวนี้ก็มาลองดูสเปคของตัว V40 Pro 5G กันบ้างครับสำหรับใครที่แบบว่าจัดทั้งทีก็ขอตัวท็อปนะครับจะได้จัดเต็มไปเลยครับทั้งเรื่องของกล้องที่ครบครันกว่า แล้วก็ได้ชิปเซ็ตที่แรงขึ้นมา เพราะตัวนี้นะครับได้ชิปของทางฝั่ง MediaTek เป็น Dimensity 9200 Plus มาพร้อมกับ RAM 12 GB หน่วยความจำ 512 GB นะครับแต่ว่าตัวนี้จะได้ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลที่สูงขึ้นเพราะเป็น UFS 3.1 เทียบกับตัว V40 เนี่ยมันจะเป็นแค่ 2.2 นะครับแต่ว่าตัว panel จอเนี่ยอันนี้เป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือเป็น AMOLED refresh rate สูงสุด 120 Hz ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 4,500 nit ซึ่งถ้าเกิดดูจากประสิทธิภาพนะครับของเจ้า Dimensity 9200 Plus เนี่ยอันนี้คือความเร็วแรงครับมันท้าชนกับ Snap 8 Gen 2 ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับจะบอกว่าเจ้า V40 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มของ Flagship นะครับถือเป็นน้อง X Series เลยก็ได้ครับเพราะว่าพี่ไม่ได้มีแค่ชิปแรงด้วยไง พี่ได้กล้อง ZEISS เข้ามาด้วย แถมมีชุดเลนส์ค่อนข้างจะครบนะครับ อย่างที่บอกครับคือมี 3 ตัวเลย ทั้งตัวของ Sony IMX ในกล้องหลัก แล้วก็ Telephoto นะครับ แล้วก็ตัวของ JN1 ในกล้องหลัง แล้วก็ตัวกล้องหน้าเซลฟี่ แบตเตอรี่อันนี้ความจุ 5,500 มิลลิแอมเท่ากันนะครับ ชาร์จไว BlueVolt 80 วัตต์ คือสเปครวมๆเนี่ยเอาจริงแล้วถือว่าตัวของ 40 Pro กับ 40 5G นั้นพอๆกันครับ ต่างที่เรื่องของชุดโมดูลกล้องบางส่วน ชิปเซต แล้วก็เรื่องของหน่วยความจำระยะของการถ่ายภาพ portrait นะครับ จะเห็นว่ามีระยะเพิ่มขึ้นจากการที่มีตัวเลนส์ telephoto เสริมเข้ามานะครับ นอกจากนั้นคือพอตัวชิปเซตแรงขึ้นเนี่ยทำให้สามารถจะถ่ายวิดีโอนะครับ จะเป็นกล้องหน้าหรือกล้องหลังเนี่ยก็สามารถบันทึกที่ความละเอียดสูงสุดเป็น 4K 60 เฟรมได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดตัวของ ZEISS Portrait ออกมานะครับผม อันนี้ก็จะเห็นว่าตอนถ่ายวิดีโอเนี่ยความละเอียดถูกปรับลงมาเป็น 1080p ที่ 30 เฟรมนะครับ เช่นเดียวกับในโหมด LUT นะครับ ความละเอียดก็ถูกปรับมาเป็น 1080p เช่นเดียวกัน ส่วนตอนที่ลองถือใช้งานนะครับ คือ feeling แรกที่จับขึ้นมาเนี่ยทำให้แอบรู้สึกว่าตัวของ V40 Pro หนักกว่า แต่ถ้าเกิดลองชั่งดูอ่ะมันต่างแค่ 2 กรัมเท่านั้นนะครับ คร่าวๆเนี่ยจากที่ลองสัมผัสเหมือนกับการที่ต้องมีการใส่ชุดโมดูลกล้องเพิ่มเข้ามานะครับทำให้เรื่องของการ weight น้ำหนัก หรือ balance ของน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยมันต่างออกไป เวลาถือเลยรู้สึกว่าหนักกว่า เอาจริงตัวของ vivo V40 5G นะครับก็ถือว่าครบเครื่องในตัวมันเองแล้วนะครับ จบได้เหมือนกันเพราะว่าทั้งเรื่องของตัวกล้องโทนสี แล้วก็เรื่องของ skin tone นะครับโอเคแหละจะขาดเรื่องของตัวกล้อง telephoto ไป คือระยะซูมที่เป็น in sensor จากตัวกล้อง 50 ล้านเนี่ยก็พอสำหรับการถ่ายภาพ portrait ได้ประมาณ 2 เท่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบที่แบบว่าซูมไกลกว่านั้นหน่อยต้องการความคมชัดเพิ่มขึ้นอีก ก็คงจะต้องขยับมาเป็นตัว Pro แทนนะครับ ส่วนเรื่องของสีสันที่วางจำหน่ายนะครับก็มีครบตามนี้เลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นตัวของ V40 5G ก็จะมีสี Sun Glow Peach นะครับ แล้วก็ตัวของสี Nebula Purple กับ Stellar Silver นะครับ ส่วนในรุ่น Pro อันนี้แอบเสียดายเหมือนกันครับ มีแค่สีเดียวคือ Stellar Silver เท่านั้นนะครับ ไม่มีตัวเลือกสีอื่น โดยอุปกรณ์ในกล่องครับก็จะมีเคสแถมให้ ซึ่งอันนี้ก็มีความแตกต่างครับ เพราะว่าสำหรับตัวของสี Silver สี Purple เนี่ยจะได้เคสที่เป็นลักษณะ Matte Finish นะครับ แล้วก็โทนสีแบบเดียวกับตัวเครื่อง แต่สำหรับตัวของสี Sun Glow Peach นะครับ เหมือน vivo อยากจะโชว์สีนี้เป็นพิเศษ ก็เลยให้เป็นเคสใสมาแทน นอกจากนั้นในกล่องก็จะมีตัวของหัวชาร์จครับ 80 วัตต์แถมมาให้เลยด้วย สำหรับราคานะครับ vivo V40 5G เนี่ยเริ่มต้น 15,999 บาท เป็น RAM 2 ROM 256 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะได้ความจุเพิ่มขึ้น ก็จะเป็น 17,999 บาทนะครับ แรม 12 ROM 512 ส่วน vivo V40 Pro 5G ครับ อันนี้มาสเปคเดียวครับ แรม 12 ROM 512 ที่ 24,999 บาท ใครชอบรุ่นไหนหรือว่าสีไหนสวยนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้ จองสีอะไรไปก็มาบอกกันด้วยได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ผมพัดกับเราทีมดรอยแซนครับลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ